วันนี้สิมาซุปบักมี่นะคะนี่นะคะบักมี่กระป๋องนะคะ เราก็สิซุปใส่ปลากระป๋องคือกันนะคะ พริกหอมกระเทียมเอามาย่างนะคะ เปิดฝาออกมาแล้วได้จังซี่นะคะเดี๋ยวแอนสิเอาไปเทน้ำเกลือออกนะคะแล้วก็สิเอาไปต้มใส่น้ำปลาแดกจ้าเดือดนะคะเดี๋ยวแอนเอามาต้ม แอนใส่ใบบักกูดลงไปนะคะเดี๋ยวแอนสิขออนุญาตใส่น้ำปลาแดกลงไปนะคะ ปิดฝาไว้นะคะให้มัน สุกกับมักพริกกับหอมกับกระเทียมแอนคั่วไว้แล้วนะคะ แอนสิเอามาตำ นะคะ จัดการตำเลยนะคะ เดี๋ยวแอนสิเอาปลากระป๋องแอนมาลงเลยนะ แอนใส่ปลากระป๋องนะคะ แอนเอาแต่เนื้อปลาลงไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมาลงที่หลังตอนเฮาเฮ็ดสุก ตอนเฮาเอาบักหมี่ลง แอนใส่ปลาซาดินนะคะปลาซาดินใน spring water ว่าสั่นนะคะเนี่ย นะคะ พระเจ้าก็สิกินเป็นแซนด์วิชเนาะแอนก็สิมาคิดเป็นซุป หมักมี่ พอตำปลาละเอียดนะคะ แอนก็นี่เลยนะคะหมักมี่เฮา หมักมี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยได้ใจแอนเสียดายตำเลยนะคะเห็นบ่ เห็นบ่ ตำเลยค่ะตำไปเลย เดี๋ยวน้ำนี่มาลงนะคะเสียดาย เอามาลงเลยค่ะ เอาบักออกนะลูก มันเชียวน้ำปลาแดกเอ็นมาลงนิดนึงนะคะน้ำปลาแดกที่เขาต้มไว้เมื่อกี้นะคะ ลูกแอนก็ได้กินปลาแดกค่ะ อันบ่มีผักอัน ใบสะระแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะอันนี้ใส่หอมลงไปนะเดี๋ยวเขาค่อยเอามาโรยอีกที่นึง แล้วก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา นะคะ ใส่ผงไก่ไปน้อยนึง แซ่บจ้า แซ่บแซ่บ ตักใส่ถ้วยก่อน เสร็จแล้วจ้า ไปกินนำกันไปสวัสดีจ้า มาได้จ้ากินข้าวกับซุปบักมี่นำกันหยังลวก หนูเป็นหยัง หืบักหลาเห็นฝนตกนี่จ้าข้าว เหนียวจ้า ซุปบักมี่ เฮ็ดง่ายง่ายเนาะบักมี่ก็อยู่ในกระป๋อง เห็นใส่หมดสุอันสุแนวได้อันแกนมันนั่นก็ใส่เสียดายเนาะ บ่มีสะระแหน่ บ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะ ฝนตกจื้น ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืน บ่แม่นแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืน ลูกแอนหยอกกันกับมิกกี้เมาส์ มาเด้อจ้า ได้หยังกินอยู่พุ่น กินแล้วเราก็สิ แต่งแนวอยู่แนวกินไปเฮ็ดงาน มืดตื้อๆข้างนอก มันบ่ได้มืดแบบตื้อๆมันเป็นครึ้ม มันมีแดด อากาศจังซี่คนแถวนี้บ่ค่อยมักเด้จ้ะ เขาเจ้ามักแดด แซ่บบ่จ้ะ ใบสะระแหน่บ่มี บ่มีก็บ่เป็นหยังดอก แซ่บอยู่จ้ะ มันหยำบ่ยากพร้อม มันนุ่ม บักลาบัก มันยังลูก อันให้คุกกี้กินแล้ว บักลากินข้าวเช้ามื้อเช้าแล้วก็ ตอนเที่ยงมามีให้คุกกี้กิน สมัยเป็นเด็กน้อย บักมี่สุก แกกินนวลมัน แล้วก็ในเอามาต้มกินเมืองหนัง กินละครน่ะไหม ละครดาวพระศุกร์ อรุณรัศมี แม่นบ่ นางลายสื่ออรุณรัศมีเนาะ ติดหลาย ดาวพระศุกร์กับพี่ภาคบ่แม่นบ่แม่นพี่ภาคบ่ มีหลายรุ่นเนาะ มีรุ่นมนฤดี แล้วก็มีรุ่นสุวรรณันท์ รุ่นสุวรรณันท์นี่พวกแอนเป็นสาวแล้วเด้ แต่ว่ารุ่นมนฤดีพวกแอนเป็นเด็กน้อย มักหลาย แม่นบ่ เขาเจ้าแสดง พระเอกนางเอก มีหลายเรื่องอันจำบ่ได้ จำชื่อเรื่องไม่ได้แต่ว่าจะจำมันเรื่องดาวพระศุกร์นี่จำได้เพราะว่ามันเล่นหลายรอบ มันอย่างหลกบัก อยากเว้าน้ำ อยากเว้าน้ำมาลวก เห็นมามีเว้าน้ำกล่องก็อยากเว้าน้ำ แม่นบ่ มันบอกคะ เป็นตาหัก อันใส่พริกไป4 เม็ด อันหั่นเราก็ไปคั่ว มันจึงตำง่าย พ้องน้องมันขอ หมกซุปหน่อไม้มา หมกหน่อไม้บ่แม่นหมกซุปหน่อไม้ เดี๋ยวมื้อหลัง มื้อนี้ตั้งใจสิกินซุปบักมี่ มื้อหน้าบ่แม่นมื้อหลัง บักมี่มันกินง่ายมันนุ่ม ยำง่าย กินซุปบะหมี่แล้วกินฮอดแม่ใหญ่แม่ใหญ่แอนเรามากินซุป กินซุป ยามเราไปวัด เราก็เฮ็ดแต่แนวกินของเราที่เรามัก ไปใส่บาตร ซุปหมักมี่ซุปหมักเขือซุปหมักถั่วพูซุปเห็ด ส่วนมากสิเป็นซุป <laughs> เรามัก ของหวานก็เป็นกล้วย บ้านพวกแอนมีต้นกล้วย ทางเทื่อก็เป็นมะเขียบ ทางเทื่อก็เป็นมะม่วงสุก ของหวาน ที่บ้านมีบักม่วงม่วงหน่อยม่วงสุก กินข้าวแล้ว กินของหวาน บักม่วง เอาในมันออกแล้วก็เอาข้าวยัดเข้าไปในบักม่วงก็เป็น บักม่วงก็เป็นของหวาน ทางเทื่อก็กินมะขามหวานเป็นของหวาน <laughs> กินบ่หมดหรอกจ้า มันได้หลาย ก็อย่างกระป๋องหนึ่งได้ตั้งว่าหลาย ได้ตั้งว่าหลายนะกินได้สองคาบนะถ้าผู้กินหน่อยก็กินได้เป็นสามคาบพุ่นละแอนกินหลายก็กินได้สองคาบ ลูกแอนก็อยู่น้ำมันนี่แหละลูกค้า อยากว่าน้ำหมามีเด้นะ อยากว่าน้ำบ่ลูกมึงกองบ่ มึงกองบ่คะ มุนเหมือจ้ะมองนางพวกแอนเล่นหมอนเต็มอยู่มุนขี้ดื้อที่สุดคนที่เฮ็ดบ้านรกที่สุดก็คือหนูเข้าใจปะคะ หนูอะค่ะหนูเฮ็ดบ้านรกที่สุดในโลกเลยนะคะ เดี๋ยวไปแล้วจ้าจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามา กินข้าวเป็นหมู่กันเนาะค่ะเนาะจังใดก็ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะว่าแอนสิเฮ็ดหยังกินหรือสิ จังใดเนาะจ้ะเนาะกับ มาลมแห้งกระดอกกระเดือแท้จ้าพุ่นนะ ลมแห้งคักอีหลีเด้ โอ้ย ย่านพายุเข้าอีกอยู่ <laughs> ขันโฆษณาโดยลมนะคะ ไปแล้วจ้าก็ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคำทักทายที่ส่งเข้ามาในช่อง Ann Hancock นะคะเนาะก็ ขอให้สุผู้สุคนนะคะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำจ้ะสู้จ้ามื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นต้องแม่นแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้สุคนนะคะไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ Sit down ในสันดอก น่ะเล่นหกหมดได้หนูน่ะ มอนเหมือนไปละ หกหมดน่ะหกหมด ผ้าห่ม โอ้ส่วนสุแนวหกค่ะ นะคะคนเฮ็ดหกนะคะนี่คือคนเฮ็ดหกนะคะ คนเมียนแม่นมัมมี่กับ daddy กับพี่โอเว่นคนเฮ็ดหกแม่นหนูนะคะ สวัสดีครับนะลูกสวัสดีครับสุผู้สุคนครับผมก็อยากเว้านำล่ะครับ